เริ่มต้นเลยนะฮะวันนี้ผมถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ผม ชัดเจนมากนะครับกับการที่เราจะต้องต่อสู้กับ พลังอันเลวร้ายของพวกบ้าๆบอๆนะฮะ โดยเฉพาะคนที่ชอบลุกลานชาวบ้านชอบหาเรื่องชาวบ้านนะฮะแก๊งสามช่านะฮะแก๊งสามช่าเป็นยังไงมึงกูบอกแล้วนะฮะว่ากูเอาจริงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่รอช้านะฮะวันนี้นะครับก็ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยนะฮะถ้าใครคิดว่าการไปแจ้งความครั้งนี้ถูกต้องพิมพ์ว่าถูกต้องครับพิมพ์มาถูกต้องพิมพ์มาเลยฮะแล้วก็ขอคนละยี่สิบแชร์ฮะแชร์ไปเลยฮะแชร์ไปกระทรวงมหาดไทยนะฮะแชร์ไปกระทรวงกลาโหมแชร์ไปให้หมดมีเท่าไหร่แชร์ไปเลยแชร์ไปทำเนียบรัฐบาลแชร์ไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะแชร์ได้แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเลยฮะให้รู้ว่าพลังของความยุติธรรมมันต้องเหลือบ้างในประเทศนะครับไม่ได้ถูกเฉพาะไอ้พวกบ้านี่รังแก นะฮะเอาแชร์ไปไกลๆเลยนะฮะวันนี้บอกได้เลยนะครับเป็นอีกวันหนึ่งผมบอกได้เลยเราพูดได้เลยว่าเราใช้สมองในการทำงานเราใช้สมองและความถูกต้องในการทำงานเพื่อท้าชนกับพวกเขาและเป็นวันหนึ่งที่ผมถือว่ามันก็ได้ step เข้าไปให้รู้ว่าคนอย่างพวกเขาโดยเฉพาะคนที่สนธิยาสวัสดีคุณไปไหนไม่รอดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คุณจะเล่นกับใครก็ได้นะครับเชิญตามอัธยาศัยแต่ถ้าเล่นกับผมผมบอกแล้วว่าผมเอาจริงนะเพราะฉะนั้นคุณมาบอกว่าเอ้ยเลิกเลิกตอนนี้ไม่อยากสัมภาษณ์สื่อไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเอาเป็นว่าที่ผ่านมาก็แค่อย่าอยากจะร้องเรียนเฉยๆก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวผมบอกแล้วไงมันสายเกินไปสำหรับคุณนะมันสายเกินไปเพราะคุณมาเล่นกับผมก่อน เล่นกับผมตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมผมทนเงียบมาตลอดเพราะฉะนั้นเวลานี้คุณเลิกไม่ได้ผมจัดให้เรียบร้อยแล้วนะใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยฮะขอคนละยี่สิบแชร์ขึ้นไปเลยสูงๆขึ้นไปเลยสูงๆสวัสดีทั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนขึ้นไปเลยสูงๆให้รู้ด้วยว่าพลังแห่งความถูกต้องมันจะชนะความบ้าของคนเหล่านี้นะฮะวันนี้นะครับก็ได้ไปจัดการนะครับ แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเป็นหลักฐานนะครับอ่ะเผื่อใครอยากได้อันนี้เป็นใบแจ้งความนะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้นิดนึงก่อนนะครับอ่ะกลับหน้ากล้องให้เรียบร้อยเผื่อใครอยากจะได้ อันนี้เป็นใบแจ้งความนะครับที่อยู่ด้านล่างเผื่อใครจะแคปนะครับอ่ะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะเราทำอะไรทำด้วยหลักฐานทำด้วยสมองทำด้วยความจริงนะครับไม่ใช่เดินเพ้อเจ้อไปวันๆหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนขอคนละยี่สิบแชร์ให้รู้ว่าความจริงความถูกต้องต้องชนะพวกอธรรม เป็นตัวอย่างนะครับอย่าได้อย่าได้กลัวนะฮะอย่าได้กลัวอย่าได้กลัวอย่าได้เกรงใจในความไม่ถูกต้องนะครับนี่ฮะเรียบร้อยนะครับใบแจ้งความสะใจเหลือเกินสนธิยาเอ้ยมึงโดนแน่ๆชอบมากตรงเจ้าหน้าที่รับแจ้งความนะครับเป็นคดีอาญาหมิ่นประมาทนะครับ และที่สำคัญนะครับแหมชอบประโยคนี้มากให้ดำเนินคดีกับนายสนธิยาจนกว่าคดี จะ ถึงที่สุด จนกว่าคดีจะถึงที่สุดผมบอกเลยนะ ไม่มีการยอมความ มันเป็นอาญา นะฮะมันเป็นอาญาเอาคดีนี้จัดไปนะฮะจัดไปเลยนะฮะเดินเก่งนักนะมึงนะ เดินไปนู่นเดินไปนี่เดินไปนั่นรังแกคนก็ไปทั่วนะฟ้องคนก็ไปทั่วนะนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกรุณาเตรียมตัวมารับผิดชอบด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกเร็วมากนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกเร็วมากนะฮะเพราะว่าโอ้โหต้องขอบคุณคุณตำรวจนะฮะขอบคุณมากเดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องก่อนนะฮะขอบคุณคุณตำรวจนะฮะด้วยความรวดเร็วนะฮะขอบคุณคุณตำรวจเพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกได้เลยนะทุกคนพร้อมความยุติธรรมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นนะว่าความยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ตำรวจตำรวจกฎหมายเนี่ยมันก็มีด้วยกันทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าไปกลัวมันพอเราไม่กลัวทุกคนก็จะไม่กลัวทุกคนก็จะทำให้ขอให้มั่นใจแต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างเดียวถูกต้องซื่อสัตย์จริงใจเท่านั้นเองนะฮะใช้สมองในการทำสุดท้ายกฎหมายมันก็จะมาบริการคุณคุณอย่าไปกลัวต่อให้นะฮะคุณอะไรนะคุณอนุพงษ์เผ่าจินดาจะคุมมหาดไทยคุมตำรวจแต่จะบอกให้เลยนะสุดท้ายคุณไม่มีทางคุมได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายเนื้อแท้มันก็อยู่ที่คนและความถูกต้องต่อให้คุณใช้อำนาจเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต่อให้คุณคุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็ไม่มีทางหรอกที่คุณจะคุมคนได้การที่กระทำใดๆที่มันไม่ถูกต้องต่อให้คุณคุมแค่ไหนมันก็ไม่มีวันที่จะคุมได้เราเอาความถูกต้องในการคุมนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นนะครับนี่คืออีกหนึ่ง step นะฮะที่เราบอกได้ชัดเจนว่า เราสามารถเอาชนะคนที่ทำอะไรที่อุบาทได้ไม่ต้องกลัวต่อให้กฎหมายเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณอย่าคิดว่ากฎหมายใช้สำหรับพวกคุณคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลายๆคนเขาก็จ้องนะครับเขาก็ให้ความยุติธรรมเหมือนกันอยากให้ทุกคนมั่นใจนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าสนธิยาสวัสดี ไม่มีทางที่คุณจะหนีจากผมไปได้ หมั่นไส้นัก นะฮะ กวนนัก หาเรื่องนัก นึกว่าใหญ่โตแค่ไหนเหรอนึกว่าแบบโอ้โห มีคนคุ้มครองแค่ไหนเหรอเพราะฉะนั้นนี่คือการคิดบัญชี คิดบัญชีคืนตามหลักการที่ถูกต้องทุกประการ อีกหนึ่งเรื่องครับอีกหนึ่งเรื่องไหนๆก็พูดถึงแก๊งสามชาตินี้แล้วฮะเอ้าแชร์หน่อยครับแชร์ขึ้นไปเลยแก๊งสามชาตินี้ไหนๆก็พูดถึงนะฮะบอกได้เลยครับแก๊งนี้คุณคงจำได้นะครับว่าคุณศิระเจนจาคะนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักนะครับเขาไม่เคยรู้จักกับสนธิยาสวัสดีนะฮะอ่านข่าวไหมเคยอ่านข่าวไหมเขาบอกเขาไม่รู้จักนะ คณะอะไรนะที่ปรึกษาเนี่ยมันก็เยอะแยะเพราะว่าเขาเป็นประธานคณะกรรมการ นะครับกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเขาก็มีที่ปรึกษาเยอะแยะเขาก็ไม่รู้เขายืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับขอคนละยี่สิบแชร์ครับแชร์ไปเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแชร์ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูรูปอะไรรูปหนึ่งมึงเอ้ยโคตรสะใจเลยรูปนี้บอกตรงๆนะโคตรสะใจเลยเป็นรูปที่บอกตรงๆว่าเหมือนกับฉีกหน้านะฉีกหน้าศิระเลยฉีกเลยฉีกหน้าท่านประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน นะฮะไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับข่าวเขาเขาออกมายืนยันนอนยันนะที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยมีไมค์อยู่อ่ะมีสื่อมวลชนเต็มเลยศิระเขากล้าพูดนะเขาบอกว่าวันนี้มีคนฝากมาแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย ผมกลับไปดูก่อนที่ผมจะไลฟ์เนี่ยเสียเวลาผมไปนั่งดูเออมันก็พูดได้นะแล้วก็ไปดูข่าวสิ่งพิมพ์มันก็เขียนได้นะว่ายืนยันผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนผมไม่เคยรู้จักอ่ะไม่เคยรู้จักก็ไม่เคยรู้จักนะฮะไม่เคยรู้จักก็ไม่เคยรู้จักเดี๋ยวจัดให้แน่ ไม่เคยรู้จักนะฮะอ่ะภาพแรก ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะเอาไป นะฮะนี่คือภาพคนไม่เคยรู้จักนะฮะ มีทั้งครบแก๊งเลยฮะแก๊งสามชานะฮะคุณนะ มีทั้งนี่ครบถ้วนเลยนะฮะคุณสิระคุณปารีนานะฮะแล้วก็คุณสนธิยาเอาทุกคนปรบมือต้อนรับคณะสามชาปรบมือสิปรบมือคุณนะครับปรบมือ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 ถ้าเกิดใครปรบมือนะฮะปรบมือไม่ดังขอเปลี่ยนเป็นแชร์นะครับขอเปลี่ยนเป็นแชร์คนละสิบแชร์สิบแชร์เปิดไปนี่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 โอ้ยวันนี้ยังเหนื่อยอยู่วันนี้แวบไปโรงพักกลับมารู้สึกเหนื่อยมากนะฮะตะโกนก็ไม่ค่อยได้นี่ อ่ะยังไม่พอให้ดูอีกภาพหนึ่งให้ดูอีกภาพหนึ่ง ตันตันลันตันตันนี่ยังกับเกมโชว์นะฮะคุณศิระคุณอยู่ไหนฮะแท็กไปหามันเลยฮะศิระเจนจาคะปารีนาไกรคุปนะฮะแล้วก็สนธิยา สวัสดีครับ คุณดูภาพนี้สิ คุณดูภาพนี้สิแม่งโคตรอลังเลยอะ อ่ะ คุณดูภาพนี้สิเขาไม่เคยรู้จักกันเนาะเขาไม่เคยรู้จักกันน่ะ เฮ้ยทำไมแบบคนเราเดี๋ยวนี้มันโกหกกันได้อย่างเงี้ยเขาไม่เคยรู้จักกันน่ะเออเขาไม่เคยรู้จักกันนะฮะตรงกลางนี่คือชื่อคุณสนธิยาสวัสดีใช่ไม่ใช่เอ๊ะผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ยนี่เราอยู่โลกเดียวกันไม่ใช่หรือไม่ใช่พิมพ์ตอบสินะคนที่พูดอยู่นี่คุณสนธิยาไหมแล้วก็คนเน็กไทแดงนี่คุณศิระไหม นะฮะแล้วก็คุณคุณคุณผู้หญิงเนี่ยอ่าคุณปรินาไหม ถูกไม่ถูกครับแน่ นี่คนพวกนี้ต้องใช้อย่างนี้ คนพวกนี้ต้องใช้อย่างนี้เชื่อผมคนพวกนี้มันต้องใช้อย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมธรรมดามันไม่สนใจ มันไม่สนใจหรอกมันพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้นะแม่งเห่าอย่างเดียวบอกได้เลยว่าเห่า เห่าอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง กูจะเห่าเดี๋ยวนี้การโกหกของพวกนักการเมืองมันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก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 อูไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ที่ไหนมาก่อนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยอมพวกมัน เราอย่าไปยอมพวกมันมันบอกว่ามันไม่เคยรู้จักตกลงภาพแบบนี้รู้จักหรือไม่รู้จักพิมพ์มารู้จักหรือไม่รู้จักพวกเราทุกคนพิมพ์มาต้องพิมพ์มารู้จักหรือไม่รู้จักพิมพ์มาแชร์ไปแชร์ไปช่วยแชร์นิดนึงช่วยแชร์ให้กำลังใจหน่อยทำงานทุกอย่างเพราะเราจะไม่ยอมอำนาจมืดเด็ดขาดเราจะไม่ยอมคนตอหลดตอแหลเราจะไม่ยอมคนบ้าอีกแล้วมีอะไรไม่ถูกเราจะงัดมันเราจะงัดมันด้วยหลักการที่ถูกต้องและสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น รู้จักหรือไม่รู้จักก็เห็นชัดๆปฏิเสธได้ยังไงวะถามจริงๆแต่มึงไม่เคยคิดเลยวะชีวิตของมึงต้องอับจนเพราะการพูดจาโกหกนะถามจริงๆอ่ะมึงโกหกคล่องปากกันเหลือเกินนะยี่พวกกันเนี้ยทุกตัวบอกได้เลยทุกตัวทุกตัวนะฮะเตือนแล้วนะปรินานะห้ามยุ่งกับนวัดนะมึงไปยุ่งกับป๋าเทพนู่นป่ะมึงตอนนี้มึงไปรวมกับป๋าเทพก่อนป่ะนะเห็นเห็นชมเห็นเชียร์จะไปสั่งขนมเปี๊ยะนั่นเรื่องของมึงแต่อย่ายุ่งกับกูนะกูบอกไว้ก่อนนะห้ามยุ่งเด็ดขาดนะห้ามยุ่งเด็ดขาดนะกูบอกไว้ก่อนนะเพราะพวกมึงเนี่ยมันไม่มีศักดิ์ศรีในการน่ายุ่งเลยมึงพูดอะไรเนี่ยมึงดูที่มึงอายไหมกูแม่งโคตรชื่นใจเลยนะโคตรเห็นภาพนี้แล้วแม่งโคตรชื่นใจเลยเหมือนเอาตีนตบหน้าพวกมึงอ่ะขอโทษนะเหมือนเอาตีนตบหน้าพวกมึงตบปากด้วยอ่ะแม่งพูดจาได้ยังไงไม่รู้จักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่สภาพที่มึงเห็นมันคืออะไร พวกมึงแม่งหมดความชอบธรรมในการที่การเป็นคนเลยนะผมบอกได้เลยมันไม่เหลือเลยมันไม่เหลือจริงๆเลยเพราะไม่มีใครก็ทำอะไรมึงหรอกขอโทษมึงเอาตีนตบหน้ามึงเองมึงเล่นกายกรรมนะม้วนตัวลงแล้วตีนตบหน้ามึงเองด้วยตัวมึงเอง มันน่าเชื่อถือไหมล่ะพวกมึงอ่ะกูถามนิดนึงเลยอีแก๊งสามชาที่อารักษ์สามปอสามปออันประกอบด้วยประยุทธ์ประวิตรแล้วก็ป๊อก แต่ตอนนี้กูแถมให้อีกคนนึงแน่นอนอยู่แล้วก็คืออนุทิน มึงไปไปพิทักษ์เขาอยู่ตลอดเวลามันเป็นแบบวิธีการที่มันโคตรน่าเกลียดเลยโคตรสุดๆเลยสุดสุดตีนจริงๆขอโทษนะฮะวันนี้กูจะพูดเพราะๆสุดตีนจริงๆสิ่งที่มันทำไม่มีอะไรตอบโจทย์ได้เท่ากับเอาตีนตบหน้าตัวเองไม่มีใครก็ตบมึงเลยนะมึงตบกันเองนะฮะตีนมึงอะสามตัวเนี่ยตบหน้าตัวเองไปเรียบร้อยไม่รู้จักมึงเอาอะไรมาพูดวะ ไม่รู้จักมึงพูดกับนวัดเนี่ยนะบอกว่าไม่รู้จักเดี๋ยวกูจัดให้นะมึงอย่านะกูบอกนะฮะกูไม่เคยนึกกลัวพวกมึงเลยจำเอาไว้นะคนอย่างกูจะไม่กลัวพวกมึงเลยเพราะพวกมึงมันกระจอกมากมึงแม่งโคตรกระจอกเลยกระจอกจริงๆกระจอกทั้งวิธีการกระจอกทั้งความคิดกระจอกทั้ง สิ่งที่มึงพูดออกมาทุกคำเพราะมึงทำลายหน้าตาและทุกอย่างของมึงด้วยตัวมึงเองไม่ต้องมีใครก็ทำลายหรอกแค่นี้มึงก็จบแล้วใครจะเชื่อถือมึงต่อไปกูถามจริงๆเนี่ยใครจะใครจะมาชอบมึงใครจะมานิยมมึงมึงพูดในแต่ละอย่างแม่งโคตรโกหกเลยนะฮะแล้วมึงจะอยู่กันยังไงก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่ประจักษ์เอาไว้เลยนะว่าพวกมันจำเอาไว้แม่งโคตรขี้โกหกเลยโกหกจนชินแล้วแม่งความจริงมาพูดไม่เป็นที่บ้านแม่งพูดไม่เป็นความจริงพูดโกหกตอแหลทั้งวัน นะฮะวันนี้มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจใหญ่คับฟ้ามาจากไหนเยอะแยะกูขอคนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่งกูข้องใจทิพานันสิริชนะมาศ ทุกคนรู้จักทิพานันไหมพิมพ์ที่พิมพ์พิมพ์รู้จักทิพานันไหมทิพานันรู้จักทิพานันไหมไม่ได้เอารูปมาให้ดูนะนะเพราะคิดว่าทุกคนคง search เจอทิพานัน สิริชนะ คุณเป็นใครอ่ะ ทำไมคุณจะต้องแบบโอ้โห เออสามารถที่จะกล่าวหาคนได้เยอะแยะขนาดนั้นเธอเป็นพนักงานประจำนะครับเลขาธิการนายก เจ้าของวลีนะครับที่ทำให้ทุกคนเวียนกบาลหาว่าจัดฉากตายข้างถนน ถามจริงอะนะฮะเข้าไปดูรูปแล้วหน้าตาก็สวยนะคุณนะฮะผมเผ้าก็ดีท่าทางจะเป็นแบบเน้นการแต่งหน้าทำผมท่าทางจะแบบเออเหมือนกับแบบอยากสวยอยากงามขอให้จิตใจมึงงามอย่างที่หน้าตามึงเป็นบ้างนะฮะคุณทิพานันเอ้ยคุณแม่งมองโลกโคตรเหี้ยเลยอ่ะไม่มันไม่สวนทะมันไม่สอดมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากให้เห็นสภาพคุณหน้าตาสวยอ่ะแต่สันดานโคตรเหี้ยเลยพูดตรงๆมึงกูพูดคำนี้ชัดถ้อยชัดคำเพราะมึงเหี้ยเกินไปแล้วแล้วกูก็รับไม่ไหวจริงๆกับการกระทำของมึงมึงจะปกป้องนายกมึงจะปกป้องประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์อะไรกูไม่ได้ว่าเลยนั่นคือหน้าที่การงานของมึงถ้ามึงอยากจะปกป้องแต่ถ้ามึงปกป้องโดยการที่มึงมาสร้างเรื่องเท็จกูว่ากูกำลังจะเอาเรื่องมึงเนี่ยลองนำเสนอดูนะว่าอย่างนี้ถือว่าผิดไหมเพราะว่ามึงพูดจาลอยๆมึงพูดจาไม่มีหลักฐานมึงพูดจาใส่ร้ายประชาชน ซึ่งประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงคนเดียวเพราะฉะนั้นมึงอยู่ในฐานะลูกจ้างกินเงินเดือนและกินภาษีของประชาชนแต่มึงใส่ร้ายประชาชนสำคัญที่สุดมึงไปบอกประชาชนจัดฉากตายขอโทษนะขอโทษขอโทษมึงมีสมองไหมวะนาทีนี้ใครจะออกไปเล่นจัดฉากตายกันข้างนอกมึงลืมตามามึงก็เห็นแล้ววันนี้ตายสุดๆแล้ววันนี้สถิติสูงที่สุดทั้งตายและทั้งเจ็บมึงเอาอะไรมาคิดวะมึงมันเหยียดหยามจิตใจเจ้าของประเทศแบบเต็มตีนนะมึงเข้าใจปะมึงเหยียบแบบเต็มตีนมากเลยนะทิพานันกูสรรเสริญมึงทิพานันสิริชนะสรรเสริญแม่งทั้งโคตรเง่าสักหลาดเลยพิมพ์ไปเลย ทิพานันสิริชนะทุกคนพิมพ์ไปเลยพิมพ์ฝังเอาไว้ในคอมอันนี้เลยไป พิมพ์ไปเลยคนคนนี้พูดจาแบบนี้พูดผิดหรือพูดถูกพิมพ์ไปเชื่อผมพิมพ์ไปพิมพ์จารึกไว้เลยไม่ต้องรอให้ใครมาพิพากษาไม่ต้องรอให้ใครมาพิพากษาเรายืนหยัดความถูกต้องใช้สมองของเราเพราะฉะนั้นทุกคนผมขอร้องพิมพ์ฝังเอาไว้เลยว่าทิพานันพิมพ์ยาวหน่อยทิพานันสิริชนะการกระทำแบบนี้ที่บอกว่าคนออกมาจัดฉากตายด้วยโควิดริมถนนคุณคิดว่าทำแบบนี้ผิดหรือถูกพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเชื่อผมพิมพ์พิมพ์แล้วแชร์พิมพ์แล้วแชร์นี่คือสักขีพยานของคนดีของพวกเราที่ใช้เหตุและใช้ผลคุณย่ำยีเกินไปอ่ะคุณมันเป็นเด็กสาวหน้าตาสวย นะดูรักสวยรักงามแต่ปากแม่งโคตรสวะเลย กูว่านะเอาปากกับนิสัยอะ ไปหาที่ที่มันแบบทำความสะอาดให้มันดีกว่านี้หน่อยแต่มันก็ยากนะพวกมึงก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันมึงเป็นเด็กอะมึงพูดอย่างนี้เลยเหรอกูถามมึงจริงๆอะมึงมึงทำร้ายน้ำใจอะมึงทำร้ายจิตใจเจ้าของประเทศกันได้แบบนี้เลยเหรอวะมึงคิดว่าสิ่งที่เขาตายกันเนี่ยมันเป็นเรื่องขำเหรอมึงเหยียดมึงหยามมึงเย้ยมึงทำทุกอย่างมึงทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวนี้นะได้ขึ้นชื่อว่ามึงอะปกป้องนะฮะไอ้ ประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์อนุทินอะไรแล้วมึงก็ทำได้ทุกอย่างอย่างเงี้ยเหรอ มึงทำกันอย่างนี้เลยเหรอถามจริงๆอะมึงเอาอะไรคิดหรือมึงไม่เคยคิดแต่กูว่ามึงไม่คิดมากกว่า มึงอย่าลืมนะมึงกินภาษีใครมึงกินภาษีประชาชนมึงมาใส่ร้ายประชาชนอีกกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสันดานมึงเป็นอะไรกันนักกันหนา กูว่านะคนที่ค่ายแก๊งไอ้แก๊งสามปอสี่ปอเนี่ยกูว่าแม่งชักจะเพี้ยนขึ้นไปทุกวันแล้วเพราะฉะนั้นนะครับบอกไว้ได้เลยว่านะฮะคุณทิพานันสิริชนะนะครับพนักงานประจำนะฮะ เลขาธิการนายกนะครับจำเอาไว้เลยนะครับว่า คุณ อาจมีความผิดมาตราสิบสี่นะครับผมบอกไว้ก่อนผมไปค้นมาให้คุณละ ผมไปค้นมาให้ละทุกคนไปศึกษามาตราสิบสี่ต่อไปคุณมีสิทธิ์นะครับเข้าข่ายมีความผิดตามมาตราสิบสี่ครับผมมั่นใจว่าคุณก็มีสิทธิ์ผิดเหมือนกันนะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่คุณสามารถสิ่งที่เราสามารถไปค้นเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่หมิ่นเหม่มากมากมายเลยหนึ่งนำเข้าข้อมูลเท็จเพราะคุณพูดโดยไม่มีหลักฐานคุณพูดโดยไม่มีหลักฐานคุณพูดเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งและวิพากษ์วิจารณ์และใส่ร้ายประชาชน <coughs> ผมบอกเลยว่าตอนนี้ข้าราชการคนนี้ชื่อทิพานันสิริชนะกำลังใส่ร้ายประชาชนกำลังใส่ร้ายประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความผิดได้ นะเพราะคุณไม่เคยมีหลักฐานถ้าคุณมีหลักฐานเช่นคุณไปถ่ายรูปมาภาพเคลื่อนไหวคนนี้เขาเดินมาดีๆแล้วมา acting ทำเป็นตาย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 เสร็จเรียบร้อยคุณมีหลักฐานหมดอันนี้มันถึงจะถูกต้องแต่ถ้าคุณพูดแบบนี้แน่นอนนะครับเข้าข่ายคุณมีความผิดทางกฎหมายเดี๋ยวผมต้องศึกษากฎหมายต่ออีกนิดนึงว่าบางทีผมอาจจะมีของชำร่วยให้คุณนิดนึงในฐานะเป็นเจ้าของประเทศเพราะว่าไม่งั้นคุณแบบพูดจาแบบนี้ไม่ได้ fake news ผมบอกเลยนะฮะรัฐบาลบอกว่าจะออกป้องกัน fake news นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณประยุทธ์ฮะคุณประยุทธ์ฮะอย่างเนี้ยนะครับคุณประยุทธ์ที่เขาเรียกว่า fake news อะจำเอาไว้นะที่ข่มขู่สื่อข่มขู่ได้เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า fake news โคตร fake เลย เมื่ออะไรมาคิดศพจริงๆมึงก็เห็นเกลื่อน แล้วก็ศพเนี่ยเขาห่อหมดแล้วห่อด้วยถุงพลาสติกมึงคิดว่าคนจะไปจัดฉากนอนตายเล่นอย่างนั้นเหรอ จิตใจมึงทำไมมันแบบโอ้ยแม่งโคตรหยาบอะโคตรด้านอะเออโคตรรู้สึกไม่สะเทือนใจ โคตรรู้สึกไม่อะไรมึงมองการตายจากโควิดครั้งนี้กลายเป็นเรื่องที่มึงไปใส่ร้ายว่ามัน จัดฉาก โอ้โห สันดาน เกิดมาแม่งเอ้ยกูไม่เคยเห็นเลยคนที่มันหยาบต่ำช้าคิดได้ขนาดนี้มาก่อนหน้าตากับวิธีการมันสวนทางกันมากนะหน้าตาเห็นพยายามจะสวยนะแต่ว่าปากและความคิดแม่งโคตรอุบาทเลย ย้ำเลยนะโคตรอุบาทเลยโคตรใส่ร้ายประชาชนเลยโคตรอุบาทโดยไม่มีหลักฐานมึงระวังไว้นะพูดไม่มีหลักฐานนะแล้วประยุทธ์บอกแล้วนะ fake news fake news fake news ประยุทธ์แม่งก็ยังไม่รู้เลยไอ้ fake news กับข้อเท็จจริงมันคืออะไรกูว่าวันๆนึงมันจะบ้าแล้วเขาพูดข้อเท็จจริงกันอยู่สื่อมวลชนมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดการเขามึงเข้าใจหรือเปล่าประยุทธ์มึงเพ้อเปล่าวะ คือไม่มีสิทธิ์ไปจัดการเขามึงก็ไอ้ลูกจ้างนะจำไว้นะมึงไอ้ลูกจ้างมึงอาสามาทำงานใช่ไหมทั้งที่กูก็ไม่อยากให้มึงอาสามึงก็บังคับตัวนู่นนี่นั่น จนมึงได้มาจนถึงวันนี้ทุกคนต้องยอมมึงมึงจะใช้เทคนิคเหี้ยหาอะไรกูขี้เกียจฟื้นฝอยหาตะเข็บมันไม่ทันแล้วตอนเนี้ยตอนนี้คนตายเป็นที่ตั้ง แต่ตอนนี้มึงดันเสือกที่จะแบบโอ้ยมึงไม่ได้สนใจในสิ่งที่มึงควรจะทำเลยทำยังไงอ่ะให้การติดเชื้อให้การรักษาเนี่ยมันยุดทุเลาเบาบางลงมึงเสือกจะเล่นอะไรมัวแต่ไปเล่นอะไรอยู่ๆก็ประกาศราชกิจจานุเบกษาอะไรของมึงโผล่ขึ้นมามึงต้อง กูไม่เข้าใจมึงจะทำสงครามโควิดหรือจะทำสงครามกับสื่อมวลชน ถ้ามึงจะทำสงครามกับสื่อมวลชนน่ะสื่อมวลชนพร้อมเสมอนะเว้ยบอกไว้ก่อนแล้วกูบอกตรงนี้เลยนะว่า กูเข้าข้างสื่อมวลชนร้อยเปอร์เซ็นต์ แชร์ไปเลยกูเข้าข้างสื่อมวลชนร้อยเปอร์เซ็นต์สื่อมวลชนไหนถูกรังแกถ้าไม่รังเกียจว่ากูช่วยได้บอกกูบอกกูไม่ว่าจะสื่อเล็กสื่อใหญ่สื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าเสียงคุณดังไม่พอบอกผม บอกผมผมจะจัดเสียงที่ใหญ่ให้เพราะว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำและถูกต้องถูกต้องมีมาตรฐานเราไม่ต้องกลัวใครฝากถึงสื่อมวลชนทุกคนอย่างงอมืองอเท้าให้มันมันจะประกาศอะไรก็เรื่องของมันบอกได้เลยนะถ้าประกาศกล้องที่จะตีกับสื่อให้มันตีมาเลยตีให้เต็มแล้วเดี๋ยวจะตีกลับให้เต็มเช่นเดียวกันเรื่องอะไรต้องยอมมัน เรื่องอะไรต้องยอมดูสติสัมปชัญญะสิตอนนี้มันควรจะไปตีอะไรไปตีกับโควิด ไปตีกับวัคซีนนะฮะไปตีกับเรื่องที่มันจำเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดอะมันจะต้อง concern มันจะต้องแบบให้สมาธิกับมันมึงเสือกจะมาออกพระราชกิจจาอะไรนู่นนี่นั่นควบคุมสื่อมึงติงตองเปล่าถามจริงประยุทธ์ กูว่ามึงเพี้ยนนะ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ที่มีในสมองที่มึงบอกชาวบ้านโยโยโยนะกูเชื่อสนิทใจว่ามันมีแค่นั้นจริงๆตามมึงบอกเป๊ะเลยยังไงก็มีแค่นั้นแหละล้านเปอร์เซ็นต์นะใครเห็นด้วยพิมพ์ว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมึงจะมาเอาเรื่องไร้สาระนี่เป็นเรื่องใหญ่ทำไมวะถามจริงๆมึงบ้าหรือเปล่ามึงเข้าใจคำว่า fake news ไหม fake แปลว่าปลอมอะ you know fake อะแปลว่าปลอมข่าวปลอม แต่ข้อเท็จจริงอะมันเป็นการนำเสนอปกติแล้วกูจะบอกเอาบุญนะ มาตราสิบเจ็ดแห่งพระราชอ่าแห่งพระอ่าพรกฉุกเฉินถ้ากระทำถ้าการกระทำใดการกระทำนั้นโดยสุจริตแล้วและสมควรแล้วมีเหตุผลเพียงพอถือว่าถูกต้องตามกฎหมายข้อนี้สำคัญมากพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนอย่าได้กลัวคุณมีมาตราสิบเจ็ดในพรกฉุกเฉินที่มันซ่อนเอาไว้สามารถช่วยคุณได้ไปอ่านพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็ไปอ่านที่มาตราสิบเจ็ด ช่วยคุณได้ครับเชื่อผมผมไปนั่งส่องมาเรียบร้อยแล้วช่วยคุณได้มาตรานี้เพราะว่ามาตรานี้เปิดเอาไว้โล่งอีกนิดนึงว่าถ้าเราการกระทำที่สุจริต มีเหตุผลสมควรนะฮะอันนี้เราจะไม่มีความผิดต่อให้มันประกาศอะไรก็ไม่มีความผิดเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เอาเก็บไว้เป็นข้อมูลด้วย จะสู้กับมันต้องสู้แบบมีความรู้บอกแล้วอย่ากระซิบดังพวกมันมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์แล้วก็มันไม่สนใจอะไรหรอกวันๆหนึ่งมันก็ม่วนอยู่กับการที่ว่าเอ้ยทำยังไงจะอยู่ได้นานที่สุดทำยังไงจะอยู่ได้นานที่สุดไม่ต้องไม่ต้องไปไล่มันบอกแล้วว่าไม่ต้องไปไล่จะไปไล่ทำไมไม่ต้องไล่ให้มันอยู่ไปเลยให้มันอยู่ไป ตอนนี้มามันไม่ไปหรอกแล้วมันก็ไม่ไปแล้วมันก็ยังไงมันก็ไม่ไปคำว่าไปมันสะกดไม่เป็นสระไอปอปามันก็สะกดไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ไป ให้มันอยู่ สูดดมความสำเร็จของมันมันอุตส่าห์อยู่มาตั้งเจ็ดปีแล้วนะฮะอุตส่าห์ให้นกหวีดเป่าจนสนั่นเมืองเข้ามาจนสะใจปฏิวัตินะฮะจนป่านชะนี้แล้วมึงไม่ต้องห่วงเลยให้มันอยู่ไปเชื่อผมเถอะใครไปไล่มันออกผมก็เคารพสิทธินะผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ให้เขาอยู่ดีที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมให้อยู่สูดดม นะฮะความชิบหายของมึงเองนะฮะส่วนเราอยู่กันได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีมันเราก็อยู่ได้ทุกวันนี้มันเป็นตัวถ่วงเลยนะพูดตรงๆนะไม่มีมันเราก็อยู่ได้นะสบายกว่าด้วยซ้ำอย่าไปสนใจมันไม่ไปหรอกงบประมาณก็ยังไม่เสร็จปีหน้างบประมาณเดี๋ยวมันก็ต้องเร่งอีกโยกย้ายก็ยังไม่เสร็จใครจะเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มันยังไม่ไปยังไงมันก็ไม่ไป มันต้องอยู่ก่อนสิไปตอนนี้ตายพอดีนะถ้าไปตอนนี้เนี่ยหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตไม่ได้งบประมาณอีกเท่าไหร่ล่ะอุ้ยกี่ล้านล้านล่ะเนี่ยต้องวางแผนนี่จะให้ใครใช้ใครกินใครเก็บมันยังไม่เสร็จมันเป็นไปไม่ได้อยู่มาจนถึง quarter สุดท้ายของงบประมาณแล้วย้ายไปได้ไงอ่ะ เดือนหน้าก็ผ่านแล้วมันก็จบแล้วสำหรับจะเริ่มใช้ปีต่อไปคือหนึ่งตุลาคม เนี่ยหนึ่งตุลาก็เริ่มงบประมาณใหม่แล้วสบายใจแล้วนะฮะบอกได้เลยนะวันๆไม่ทำอะไรเตรียมเล็งที่จะกู้อีกแล้วเตรียมกู้อีกแล้วมึงรู้ป่ะเตรียมกู้อีกแล้วมึงรู้ป่ะวันๆเนี่ยมันเตรียมกู้อีกแล้วนะมันจะไม่พอใช้อีกแล้วนะ เฮ้ย เอาให้จนเอาให้เจ็บให้เจ้าสัวมันรวยไปข้างหนึ่งให้เจ้าสัวมันรวยให้เต็มที่เลยมีประเทศไหนบ้างอะที่เขาว่าเออปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มันไม่มีหรอกมีแต่ประเทศไทยเขามีแต่กฎหมายปกป้องการผูกขาดประเทศไหนเขาก็มีกันทั้งนั้นประเทศไทยไม่มีประเทศไทยเจ้าสัวทำได้ทุกอย่างแม่งสากกะเบือยันเรือรบทำได้แม้กระทั่งรถไฟเรือยนต์ลิเกตำรวจขายแม่งทุกอย่างได้มึงไปดูประเทศที่เจริญสิ Apple เขาก็ทำแต่ Apple เขาไม่ทำอย่างอื่นเขาทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะเขามีกฎหมายนะครับมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นกฎหมายที่ทำให้คุณไม่ผูกขาดแต่ประเทศไทยแม่งเชิญผูกขาดเชิญเข้ามากรุณาเถอะครับเจ้าสัวครับผมประยุทธ์นะครับมาผูกขาดกันแล้ววัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะก็ชอบก็ไปกันไป มึงคิดดูแม่งทำได้ทุกอย่างอ่ะเจ้าสัวทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งสัมปทานขนส่งทำได้ทุกสิ่ง everything jingle bell ประเทศไทยประเทศเดียวครับถ้าเราไม่ยุติวงจรอุบาทแบบนี้ คนไทย ตายห่าทุกคนครับ ฟังปากณวัฒน์ไว้คนไทยตายห่าทุกคนเพราะว่ามีไม่เกินสิบคนที่รวยขึ้นโดยเฉพาะเจ้าสัวเบอร์หนึ่ง ซัดไปหนึ่งแสนล้านปีที่ผ่านมาคนไทยชิบหายไปจนไม่เหลืออะไรจะดีแล้วเพราะฉะนั้นผมชัดเจนครับผมแอนตี้เจ้าสัวใครแอนตี้เจ้าสัวพิมพ์มาว่าแอนตี้ไม่แอนตี้พิมพ์มาคุณต้องเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ทำให้เราดีขึ้นได้นะพลังเงียบคือพลังที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์คุณจะต้องเป็นพลังคุณภาพพลังยุติธรรมแต่ขอให้จำไว้นะผมบอกแล้วนะปลวกหนึ่งตัวไม่ทำให้บ้านพังปลวกเป็นร้อยเป็นล้านตัวบ้านพังแน่นอนเดินด้วยสมอง ความซื่อสัตย์ความยุติธรรมไม่กลัวใครผมถามนิดนึงสิเราจะไม่มีทางไปเชียวเหรอเราจะสู้เจ้าสัวไม่ได้เชียวเหรอ เรามีทางออกเราจะสู้พวกมันไม่ได้เชียวเหรอขอคนละยี่สิบแชร์ให้ใจกันหน่อยสิขอคนละยี่สิบแชร์ขอคนละยี่สิบแชร์เราจะสู้มันไม่ได้เชียวเหรอไม่เข้าหรอกร้านสะดวกซื้อจะเข้าทำไม จะเข้าทำไมกูไม่เข้า กูไม่เข้าชาตินี้กูปรมานาตนแล้วกูจะไม่เหยียบไม่เข้ากูจะไม่เข้ากูจะสร้างวัฒนธรรมใหม่จะให้มึงแย่งทุกอย่างไปจากเจ้าของประเทศไม่ได้เพราะมึงก็แค่คนคนหนึ่งเหมือนกันมึงอย่ามาเอาเปรียบกันเยอะเกินไป กูไม่เข้าอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์เราต้องสร้างวัฒนธรรมนี้ให้ได้เราต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้ได้นะฮะเราต้องชะลอทุกอย่างให้ได้เพราะว่าเราเป็นเจ้าของประเทศ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นจากที่เรานะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ จะบอกให้ว่าสิ่งสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือทุกวันนี้นะบอกตรงๆนะเราต้องคอยหวาดระแวงทุกอย่างเออว่ารัฐบาลมันจะเอาอะไรไปไว้ตรงไหนมันจะเก็บยังไงกูโคตรอายเลยนะฮะกูโคตรอายเลยผลงานนี่แบบบอกตรงๆนะคุณอนุทินคุณไม่อายบ้างเลยเวลาที่เขาเอาอะไรมาส่งมาบริจาคแล้วคุณวิ่งไปจุนจ้านเหมือนเป็นเด็กบ้าของเล่นน่ะต้องไปถ่ายรูปกับไอ้นู่นต้องไปถ่ายรูปกับไอ้นี่ไปถ่ายรูปกับไฟเซอร์ซึ่งเขาไม่ได้แบบเชิญไปเลยอ่ะเขาส่งมาปกติมากซึ่งไปถ่ายอ่ะ เวลาไปขอไม่เคยคิดจะขอนะอนุทินนะจำได้นะจำภาพได้ขอ ไฟเซอร์ที่สถานทูตอเมริกาก็ไม่ใช่มึงไปขอนะแต่เวลาไป